สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมกับผมไปแล้วจอม อาร์ พี ซี ก็สำหรับวันนี้ใครที่กำลังตามหารถสไตล์ PPV อยู่ทุกคนเป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะทุกคนวันนี้พามาแล้วทุกคนกับเจ้า ISUZU MU-X เป็นตัว สามจุดศูนย์ DA DVD คันนี้ของเราทุกคนได้เป็นสีขาวเนาะรถคันนี้นะครับป้ายทะเบียนกรุงเทพ แปดสามหนึ่งสอง เรียบร้อยนะจ๊ะนะครับเป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยกระจังหน้ารถคันนี้ทุกคนสวยงามนะนี่นะครับไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยเนาะนี่นะครับล้อแม็กอลลอยใหญ่ๆแบบนี้เลย นี่นะครับเนาะอ่ะดูตัวภายในรถคันนี้กันบ้างเป็นยังไงนี่ ตัวเบาะนะครับ อันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาเรียบร้อยนะนี่เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าเนาะนี่เห็นไหม อ่า โอเคพวงมาลัย multifunction นะครับเนาะนี่เนาะก็มีสองตัวจอนะครับ ที่เป็นจอ touch screen มาเรียบร้อยนะครับ ตัวแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับ ที่สำคัญรถคันนี้ทุกคนได้เป็นตัว โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยเนาะอันนี้นะครับเนาะอ่ะพามาดูตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างนี่ อันนี้คือเราพับเบาะให้ลูกค้าดูอยู่ตรงเนี้ยอ่ะเห็นไหม อันนี้คือแบ่งเลยทุกคนว่าพับกับไม่พับเนาะเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็สามารถพับเบาะได้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเจ้า ISUZU MU-X คันนี้ของเราเนาะนี่นะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งมาทุกคนเนาะอันนี้นะ โอเคซึ่งถ้าเกิดใครที่กำลังตามหารถสไตล์นี้อยู่ทุกคนราคาขายทุกคนเราขายไปแค่แปดแสนกว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับใครสนใจรีบต่อเข้ามานะครับและใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะไว้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ